ค่ะและต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับสารคดีปลูกจิตสำนึกต่อต้านคอร์รัปชันค่ะไปฟังกันนะคะว่าเด็กๆเยาวชนมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ฟังเสร็จแล้วก็พักสักครู่ช่วงหน้ามาดูว่าช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาฝนตกบ้างอะไรบ้างประชาชนเขาไปไหนกันบ้าง
ครับ ครับ
แหมปัญหาเรื่องของสภาพอากาศเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะคะสักครู่มาติดตามกันค่ะ
ครับ
คนเราอะค่ะเกิดมาความเป็นมนุษย์อะสิทธิเท่าเทียมกัน มันไม่น่าจะมาโกงกันนะคะ ในวงการการศึกษานะคะ ก็ยังมีการคอร์รัปชันขนาดการศึกษามันเป็นแบบว่าการพัฒนาแบบมันเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กเพื่อ เรียนรู้พัฒนาต่อไปพัฒนาประเทศต่อไป เขาคงคิดว่ามันเป็นจุดที่แบบ แย่แล้วอะค่ะ อย่างที่เขาบอกว่าไม้แก่ดัดยาก ไม้อ่อนดัดง่ายอะค่ะ เด็กอะ เขายังแบบเป็นผ้าขาวอยู่เราควรจะแบบว่า เริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อน คือสอนเด็กไม่ให้โกงกับเพื่อนเล็กๆน้อยๆตอนเด็กๆแบบโกงเงินกันโกงขนมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หยุดเถอะค่ะ หยุดการคอร์รัปชันแล้วหันหลังค่ะ มองดูประเทศ เอาเงินตรงนั้นที่โกงกินมาพัฒนาประเทศเถอะค่ะ